สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์คนเหนือเซียนนะครับพอดีเพิ่นมาฝากแนวทางทางช่องเฮาเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่นว่าเลขเพิ่นเลขเข้าดีนะครับเลขบ่หลายโตก็ลองไปติดตามรับชมเบิ่งว่าอาจารย์เหนือเซียนนะครับเพิ่นจะแม่นคือเพิ่นว่าบ่มาลองพิสูจน์กันสำหรับแนวทางของเพิ่นลองไปรับชมกันเลยครับ ครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็อาจารย์ คนเนี้ยคนเนี้ยดวงนะครับหรือคนอะไรนะครับเนาะคนเนี้ยเซียน
อ่าผมเหรอ ผมผมคนเหนือเซียนครับผม
คนเหนือเซียนนะครับเนาะพอดีทางอาจารย์โทรมาหาหมอรวยว่า
ครับผม
มีแนวทางดีๆไม่เยอะ
อ่าฮะ
ให้น้อยตัว
อ่าฮะ
เข้าดีอย่างนี้นะครับอยากมาแบ่งปันทางช่องหมอรวยนะครับ
ครับผม
เพื่อ
ครับผม
ครับ เพราะว่าอาจารย์นี่เพิ่นว่าค่อนข้างจะมั่นใจเนาะ
ครับผม
จากสถิติส่วนใหญ่เป็นไงครับอาจารย์ที่ให้มา
อะไรนะ
จากที่เคยทำมาส่วนใหญ่เป็นยังไงครับ เข้าดีไหมหรือยังไงครับ
ก็ก็ ก็สบายสบายเนาะไม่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 ซีเรียสชิวๆเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจัดให้เลยครับผม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจารย์
ครับ
<laughs> ผมผมมันต้องแปดนาทีขึ้นนะครับ ต้องขอคุยยาวนิดนึง
ได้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 ครับผม
ครับพ่อจะถามอาจารย์ เนาะว่าเพราะว่า หมอรวยนี่ก็
อ่าฮะ
ยังไม่เก่งเรื่องสัมภาษณ์เหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs> อาจารย์คนจังหวัดไหนครับเนี่ย
ตามสบายสบายครับตามสบายสบายครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมผมถือว่าลาวนี่มันง่ายที่สุดในโลกครับผม
ครับผมอาจารย์คนจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่า อ่าอะไรนะ
อาจารย์คนจังหวัด
ตอนนี้ผมตัดยางอยู่แถวๆเพชรบูรณ์ครับผมคือไปทุกที่ในประเทศไทยครับผม
โอ้ โอ้เพชรบูรณ์เนาะครับเนาะ
อ่าเพชรบูรณ์เชียงรายเชียงใหม่บึงกาฬลำปางประมาณนั้นคือเราไปทุกที่แล้วที่ไหนมีสวนยางที่นั่นมีผมครับผม
โอ้ <laughs> จะได้
คือพูดง่ายๆคือเอ่อตำรานี่มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับผมห้ามลอกเลียนแบบครับผมื
อ ม
คือสามสิบวิ ไม่เกินหนึ่งนาทีรู้เรื่องครับผม
ครับ
คือแม่นไม่แม่นนี่ต้องต้องต้องวัดที่ผลงานครับผมผมใช้คำว่าวรยุทธ์ป้ายล่าตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่ความแม่นครับผม
ครับ อืม
ประมาณนั้นครับผม
พูดง่ายๆไม่ต้องคุยเยอะดู
ต้องดูที่ผล
ดูที่ยอดผลงานเลยนะครับเนาะ
ครับผม
อืม คนเหนือเซียนนะครับเนาะ
ครับผม
หมอรวยก็ จะ
อ่าฮะ
ก็ก็จะลงกับอาจารย์เป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็ว่า เรียกอาจารย์เนี่ยเข้าดีอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องหมอรวยลองดูนะครับ
มีโชคมีลาภเนาะเป็นสะพานบุญครับผม
ครับเรียกไม่ค่อยเยอะตัวด้วยนะครับเนาะ
ครับผมใช่ครับไม่เยอะไม่เยอะครับผมไม่เยอะครับผมคนทุนน้อยก็สามารถที่จะซื้อได้ครับผม
อืม ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นลาววันที่เท่าไหร่ครับ
วันวันลาวันศุกร์วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับผม
ยี่สิบเก้านะครับเนาะ
ยี่สิบเก้าครับผมไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับผม
ยี่สิบเก้าสิงสิงหา
ครับผม
ครับผม คือปกติอาจารย์นี่ก็
ครับผม
คือเด่นเรื่องราวใช่ไหมครับ
คือถามว่าคือผม แบบว่าแบบว่าลาวนี่ผม ผมมองก็กินขาดแล้วเพียงแต่ว่าเราจะให้หรือไม่ให้เท่านั้นเองครับผม
อืมครับผม
ครับผม
เอานะครับ
เพราะว่าลาวนี่ผมถือว่าง่ายที่สุดในโลกครับผม
<laughs> โอ้หายากนะครับ
คือเพียงแต่ว่าคือบางทีก็บอกว่าคือว่าความแม่นเนี่ยไม่มีที่ยืนนะครับผมกลัวอย่างนั้นมากกว่าครับ
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเราให้ถูกสี่ห้างวดนี่แปลว่าเลขของเราอันตรายแล้วล่ะคือแม่นแล้วไม่มีค่าอะไรประมาณนั้นครับผม
อืมครับผม
แต่ว่าทุกอย่างนี่ต้องลองดูฮะลองดูเนาะประมาณนั้นครับผม
เนาะ นะครับต้องลองดูเนาะ หมอเลย
ต้องลองดูครับผมประมาณนั้นครับผม
ครับผม หมอเลยก็อยากให้ เอฟ ซี ลองดูอยู่เนาะคน
อ่าลองดูลองดูลองดูครับผมลองดูเนาะคือคือของดีนี่คือ
ลองดู
อ่าหายากอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
เลขน้อยชุดเนี่ยเป็นอะไรที่วัดใจสะท้วนอ่าครับเนี่ยสถานสถานสถานโลกครับผม
ครับผม
ชุดเดียวเองครับผมเนาะ
อ่ะครับผมตัวไหนครับอาจารย์
ครับผม อะไรนะเอาเริ่มเลยเลยครับผม
เริ่มนะครับ
ครับผมเด่นบนครับผม
ครับผม
เด่นบนศูนย์ครับผม
ศูนย์
ครับผม จับคู่ครับ
ตัว ตัวไหนครับผม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
กลับด้วยกลับตัวด้วยนะครับจบครับผม
อืมสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่
ครับผมถูกต้องครับหลักร้อยครับผมหลักร้อยหรือหรือว่าหน่วยล่างหลักร้อยมาตรฐานขั้นเทพครับผม
อืมหลักร้อย
อ่าแล้วก็จะประกบสามตัวบนเนาะ
ครับ
ก็จะมีหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่ง สี่ศูนย์นี่คือจับคู่ให้แล้วใช่ไหมครับ
สี่ อ่าจับคู่สามตัวบนครับผมหนึ่งสี่ศูนย์ครับผม
อ๋อ หนึ่งสี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์ครับ
แล้วก็สี่สี่ศูนย์
อ่าแล้วก็ห้าสี่ศูนย์ครับ
ห้าสี่ศูนย์
ครับผมแล้วก็หลักร้อยมาตรฐานขั้นเทพครับผม
ครับ
สี่ห้าศูนย์หนึ่งครับผม
สี่ห้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับผม
อืม
แล้วก็สี่ห้าศูนย์หนึ่งเป็นหลักร้อยแล้วก็มันสามารถที่จะเป็นหน่วยล่างได้ด้วยนะครับ
อืมล่าง
แล้วก็จบแล้วคือแล้วก็สี่ศูนย์นี่ต้องกลับด้วยเป็นศูนย์สี่นะประมาณนั้นครับผม
ครับอืมครับผม
แล้วครับเรามาดูสองตัวล่างครับผมแบบตรงๆเลยครับผม
เอ่อสองตัวล่างนะครับ
ครับผม เด่นล่างครับผมหกกับเก้าจบครับผม หมายถึงว่าสิบล่างเนาะ
ครับ
สิบล่างนี่หกกับเก้าจบครับผมสิบล่างหกกับเก้าเนาะ
สิบล่าง
หกกับเก้าครับผมมาจับกับอ่าสี่ห้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าศูนย์มันชนก็คือ หนึ่งสี่ห้าครับผมแต่ว่าตัวกันอาจจะเป็นศูนย์นะ ก็จะมีตามนั้นครับผมคือหน่วยล่างก็คือหนึ่งสี่ห้าเนาะสิบล่างก็คือหกกับเก้าครับผมมาจับคู่ได้เลยครับตรงๆครับผม
อืมจับคู่ตัวไหนครับผม
จับคู่ก็จะมี หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับผมหกสี่ครับผม
หกสี่
หกห้าครับผม
หกห้า
นะครับผมแต่ถ้าจะเป็นตัวกันมันจะมีหกศูนย์ก็ได้แต่ว่าไอ้ศูนย์มันมันมันช่วยแต่ว่าเราใช้คำว่ากันดีกว่าประมาณนั้นแล้วก็เก้าหนึ่งครับผม
ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าสี่ครับผม
เก้าสี่
เก้าห้าครับผม อ่ามันจะจบอยู่ที่ประมาณหกชุดแต่ถ้าถ้าเรากันไว้กันไว้ก็คือเก้าศูนย์เนาะเพราะว่าหลักร้อยขั้นเทพก็คือสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับผม หลักร้อยก็คือหน่วยล่างครับผมประมาณนั้นเนาะ
เก้าศูนย์
สิบล่างก็คือหกกับเก้าครับผมแต่ถ้าเราไม่ประมาทถ้าเราไปกันหกศูนย์กับเก้าศูนย์ครับผมก็แปลว่ารับทรัพย์ครับผม
ครับ อืม
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ครับผม ส่วนตัวผมอยากจะบอกว่ายากกว่านี้มีอีกไหมฮะอะไรประมาณ
อื ม
ลองดูเนาะลองดูครับผมไม่เสียหายเนาะ
ครับผมแต่เรื่องเรื่องจดนี่หมอรวยไม่เก่งนะครับอาจารย์ช่วยเขียนแล้วก็
ครับผม อะไรนะ
ส่งในไลน์มาให้หน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับผม
เพราะว่าหมอรวย เรื่องจดหวยไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการ อยาก
เอาไว้ยีกยาเดี๋ยวผมจะส่งทางทางไลน์ก็ได้นี่ครับ
ครับเพราะหมอรวยจะที่จดได้ก็คือมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่บน
อ๋อถ้าสามตัวบนก็จะมีหนึ่งสี่ศูนย์
อ่าใช่ครับ
สี่สี่ศูนย์และก็ห้าสี่ศูนย์และก็เรากันไว้ที่ศูนย์สี่ศูนย์ประมาณนั้นครับผม
อ๋อแค่นี้นะครับตัวกันเนาะ
เพราะว่าเราไปเช็คดูที่หลักร้อยมากกว่าครับหลักร้อยขั้นเทพเนาะ
ครับ ครับแล้วสี่ห้าหนึ่งศูนย์แล้วครับสี่ตัวใช่ไหมครับสี่ห้าหนึ่งศูนย์เนี่ย
ครับผมประมาณ อะไรนะ อะไร ครับผมแต่ว่าเราศูนย์สี่ศูนย์มาเป็นตัวกันนะเพราะว่าศูนย์มันไม่ชนศูนย์แต่ว่าหลักร้อยมันมีศูนย์ประมาณนั้นครับผม
อืมครับผม
หลักร้อยขั้นเทพก็คือสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับผมประมาณนั้นครับผม
สี่ห้าศูนย์หนึ่ง
ครับผมนั่นคือหลักร้อยขั้นเทพหรือว่าเป็นหน่วยล่างก็ได้คือก็คือหน่วยล่างดีๆนี่เองครับผม
ครับครับ ครับ
แต่ถ้าสิบล่างก็คือหกกับเก้านะครับ
ครับ
สิบล่างเนาะ
เดี๋ยวลองอาจารย์ลองเขียน
เก้าก็มาจับ
เขียนแบบให้
อะ อะไรนะ
อาจารย์ลองเขียนรายละเอียดมาให้หมอรวยด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับผม
เพราะว่าหมอรวยไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ต้องขอต้องขอดูจากอาจารย์ค่อยจะคัด
เดี๋ยว ก็ก็ไม่ไม่ค่อยเก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมส่งทางไลน์เนาะ
ผม ครับเดี๋ยวผมค่อยจะคัดแล้วก็ค่อยขึ้นตัวเลขให้เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผมจะเขียนไม่ค่อยถูกหรอก
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับได้
ถ้าถ้าผมจะเปลี่ยนคือบอกว่าบนตัวนี้ล่างตัวนี้ผมเออเปลี่ยนอยู่
อ่าได้ครับได้ได้ครับได้ได้ครับ
ถ้าบอกสิบตัวบนสิบตัวล่างหลักร้อยเดี๋ยวผมไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับผม ครับผมได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้ครับผม
เนาะพอพอเข้าใจกันเนาะเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ค่อยส่งมานะครับนะขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ก็ อ่าครับผมขอให้ครับผมขอให้ เอฟ ซี มีความสุขครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณมาก
สบายสบายครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ